ตอนนี้อยู่บางพระนะครับ ชายทะเลบางพระ ร้านอาหารเยอะแยะเลย แต่อร่อยๆก็แนะนำร้านเจ๊ป้อมนะ เจ๊ป้อมกินแล้วรวย แต่ตอนนี้เราอยู่บนสะพานปลาเห็นไหมแม่ เดินมาให้สุดเลย ไปเลย ลมแรงแรงนะ เรามาสั่งกับข้าวแล้วก็รอเอาแล้วก็เลยมาเดินเล่นใน สวนสาธารณะ วิ่งเล่นได้ อนุศรีราชา ลมดีดี เดี๋ยวจะพาไปนั่งเล่นตรงนู้นอีกเป็น เหมือนชายหาดนะตรงนั้นนั่งเล่นได้ ตรงนี้มันจะเป็นหินซะส่วนใหญ่ ตรงนู้นเป็นหาดเดี๋ยวจะพาไปมานั่งกินส้มตำสักครกนึง ไก่ย่างสักครึ่งตัวนะแม่เนาะ ไปดูสุดสิ เขาตกปลากันเขาได้อะไรกันมั่งเอ่ย วิน อธิบายหน่อยสิลูก บางพระบางพระ
ลมดีแล้วแดดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ลมมันจะเข้ากล้องอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงพูดอ่ะ ปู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 ปลาเดินให้สุดเลย เรามาถึง สุดสะพานแล้วอู้วิ่งวิ่งวิ่ง เมื่อกี้เราเห็นเขาถือปลามาเต็มเลยนะ เราจะไปดูว่าเขาทำอะไรกันวะ โน่นฝั่งข้างหลังโน่น มาเดินเล่นรอกับข้าว รอกับข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไป ชายหาดอีกหน่อย โอ้ยเขาทำอะไรแม่
วางปูม้า
วางอวนปูม้า วินพายเป็นไหมอย่างเงี้ย
พายเป็นสิดูเขาแล้วหมูพายเป็นแล้ว
พายยากนะน่ะดูดิ
ยากที่ไหนง่ายต่างหาก
เขา
เรือ
เป็นเธอพายไปไหม
ไม่ไป
แล้วไม้พายไม่ใช่ไม้พายแบบนี้เลยนะ ไปเอากับข้าวเถอะ ไป
โอเคเดินชมบรรยากาศเรียบร้อยแล้วไปไหนกันต่อครับ
อ้าวร้านเจ๊ป้อม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอากับข้าวกลับบ้านนะคะ
จะไปชายหาด
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปชายหาดกันนะคะ ชมบรรยากาศ ตอน9 โมง 10 โมงใช่ไหม10 โมง แค่นี้ก็แดดแล้วนะอ่ะวินวินบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องวินวินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มันมีคนดูเลยช่วยกันหน่อยนะคะ